นี้ผมทำบ้าน ผมก็จะต้องแบบ มีพวกเฟอร์นิเจอร์มี อุปกรณ์ต่างๆนะครับ จริงๆผมมีโปรแกรมออกแบบบ้านอีกอันหนึงนะครับ อันนั้นเดี๋ยวจะทำลง YouTube แต่ว่า อันนี้นำมาแนะนำสำหรับ ท่านที่ ยังแบบไม่มีโปรแกรมติดตั้งไม่เคยเขียนแบบไม่อะไรมาก่อนอย่างเงี้ย ให้เข้ามาที่เว็บของ IKEA นะครับ เดี๋ยว URL เดี๋ยวผมใส่ให้นะครับ แล้วก็มันก็จะมีโปรแกรมสำหรับออกแบบบ้านโดยเฉพาะนะครับ มันเป็นชื่อ Kitchen Planner ของ IKEA นะครับ เข้ามาเสร็จครับ เรามาเลือกที่ผังห้องก่อนนะครับ เราสามารถเลือกผังห้องได้นะครับ แล้วก็ เราก็จะมาระบุที่ แปลนห้องก่อนเนี่ย จริงๆว่าเขาจะมีแปลนตีมาให้เลยครับ เราสามารถปรับผนังได้อย่างผนัง A อย่างเงี้ยก็คือข้างบนนี้ครับผนัง A สมมติผมใส่เป็น5เมตร5เมตรก็คือ 5,000 มิลลิเมตร ครับอันนี้เราก็จะได้ผนังที่เป็น 5,000 มิลลิเมตรแล้วแล้วไหนลองดูแปลน3มิติสิขยายละเห็นปะ ก็จะค่อนข้างง่ายนะครับแล้วเดี๋ยวผมตีแปลนกลับเป็น 3,000 ก่อน ครับอันนี้แค่ให้เห็นภาพว่าเราสามารถปรับแปลนได้นะครับแล้วทำไมมันต้อง1มิล รู้มันติดอะไรทักอย่างไม่เป็นไร แล้วก็สามารถ ใส่หน้าต่างเข้าไปได้นะครับ ลากวางแล้วใส่เลยนะครับ แต่ว่าเราถ้าเกิดเราต้องการใส่ให้ถูกต้องเราก็ต้องมีระยะว่าแบบหน้าต่างนี้มันสูงเท่าไหร่ จริงๆหน้าต่างเนี้ยมันสูงของผมมันจะสูงอยู่ ประมาณ 1.5 เมตรก็โอ้ยสูงไป 1.2 เมตรแล้วกัน ประมาณนี้เพราะว่าความสูงของห้องเนี่ยมันประมาณ 3 เมตรนะครับ แล้วก็พอเราเลือก ทุกอย่างเสร็จแล้วเราก็สามารถวางระบบโครงสร้างได้เช่นตรงนี้เรารู้แล้วเดี๋ยวมันจะมีท่อ อยู่ตรงนู้นนี่นั่นแล้วก็คลิกที่ท่อ ประปาและท่อแก๊สนะครับ แล้วก็ คลิกท่อในทรงที่เราต้องการแล้วกดแล้วคลิกซ้ายหนึ่งทีหรือกดเพิ่มก็ได้นะครับ มันก็จะมีท่อปรากฏขึ้นมาเราก็เลือก ว่าเราจะเอาท่อนี้ไปวางที่ตรงไหนนะครับ สังเกตว่าเวลาผมลากเมาส์แล้ววางอย่างเงี้ยมันจะมีสีเขียวอยู่คือสีเขียวเนี่ยมันจะบอกว่าแนวที่ถูกต้องมันควรจะเป็นประมาณนี้ เช่นแบบมันต้องขึ้นจากผนังนะอะไรอย่างเงี้ยขึ้นจากพื้น นะครับผมหมุนได้นะครับ ประมาณนี้อย่างเงี้ย แต่ที่ผมไม่ได้ใช้ให้ทำตัวอย่างนะครับทีนี้ผมจะทำชุดครัวนะครับ สมมุติว่าผมจะทำชุดครัวหนึ่งตัว ผมรู้ละเดี๋ยวผมลบตู้ทิ้งหนึ่งตู้นะครับ ผมอยากจะได้ตู้แขวนผนังใช่ไหมผมก็เดินไปที่ครัว นะครับเขาไม่ถามว่าเราจะใช้ตู้แบบไหนนะครับเราก็เลือกแบบจะเอาตู้แขวนผนังผมจะเอาตู้สูงเลย สูง 80 หรือ 37 เซนติเมตรนะครับ หรือเราจะแบบอื่นเราก็ไปเลือกเอา มันก็จะมีแผ่นปิด มันจะมีนู่นนี่นั่นดูนี่นี่อะไร ละตู้ครอบสำหรับ เครื่องดูดควันนะครับ เราก็ดูขนาดที่ต้องการนะครับ เนี่ยมันจะเป็นตู้สูง 80 แล้วเราจะเอา ความ กว้างเท่าไหร่ก็ว่าไปนะครับสมมติผมเอา เท่านี้ แล้วก็คลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะครับ มันก็จะมีสเปคว่าเป็นตู้รุ่นไหนที่นั่นแล้วตู้มันจะโหลดขึ้นมาจะใช้เวลานิดนึงนะครับ ตู้โหลดขึ้นมาเสร็จ เราก็เปลี่ยนเป็นมุมมอง ผมขอเปลี่ยนเป็นแปลนห้องแล้วกัน เราก็จะเห็นว่าตู้อยู่ตรงนี้นะครับ เราก็จะลากตู้ เวลาเราลากสังเกตผมเวลาผมลากคลิกซ้ายลากครับลากเสร็จแล้วมันจะมีการทำระยะสีเขียวให้เราโดยอัตโนมัติก็คือเป็นโซนที่แบบตู้มันจะติดตั้งได้นะอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมก็จะเอามันแนวนอนแนวนี้ก็ได้ไหมได้ไหมได้ไหมได้หน่อย อย่างเงี้ย แล้วก็จะได้ระยะที่พอดีแล้วนะครับ แต่ก็จะมีแก็ปช่องว่างนิดนึงอันนั้นก็เดี๋ยวว่ากันก็ไปเคลียร์กันเอง กลับไปที่มุมมองปกติแล้วก็ทำเป็น 3D แทน อันนี้ขออนุญาตทวนเข็มนิดนึงแล้วก็ซูมเอามา เราก็จะเห็นแล้วว่าเนี่ยมันจะมีตู้ มันก็จะมีตู้สำหรับแขวนเครื่องดูดควันนะ แต่จริงต้องสลับเพราะเครื่องดูดควันมันผมจะเปลี่ยนไปไว้ใกล้ๆหน้าต่างนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเอาขึ้นฝ้านะครับ เครื่องดูดควันควรจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ต้องอาศัยแบบ ลากเมาส์นิดนึง ตู้นี้หลบมาก่อนโอเค แล้วก็ย้ายตู้เล็กเข้าไป แล้วก็ย้ายตู้แขวนจานเข้าไป ปุ๊บมันก็จะพอดีพอดีกันประมาณนี้ แต่ว่าไอ้เรื่องแก็บอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องห่วงนะมันจะมีแผ่นสำหรับ ปิดซอกตู้อย่างนี้อยู่ เราก็สามารถเลือกแผ่นปิดซอกตู้มาใช้ได้นะครับ ไว้เป็นแผ่นเหมือนเอาไปปิดซอกอย่างเดียวไปปิดแต่มันทำประโยชน์ไม่ได้นะคือเหมือนปิดมุมเข้ามุมตายเฉย เราก็จะเห็นละทีนี้ พอเรา ออกแบบลักษณะใกล้เคียงกับที่เราต้องการเสร็จแล้ว เราก็สามารถลองทดลองกดเปิดฝาตู้ได้ ผมชอบนี้มากเลย มันมีระบบเปิดดูภายในให้ได้ เดี๋ยวเราก็เปิดดูว่า เอ้ย มันเปิดมาแล้วมันจะชนอะไรไหมอย่างเงี้ยนะครับ ลองหมุนข้างดู เห็นไหมครับ มันจะมีบาน มีลิ้นชัก มีนู่นมีนี่เปิดมาให้เราดู ว่าแบบ มันโอเคไหม หรือว่าอันนี้ มันมีหน้าบานหรือเปล่า อันนี้ไม่มีหน้าบาน ผมก็จะเลือกให้มันมีหน้าบาน เห็นไหม สามารถเลือกได้ เราสามารถกดเลือกหน้าบานให้มันเป็นสีเราต้องการได้ เป็นสีดำอย่างเงี้ย แล้วก็ลองมันโหลดแป๊บนึง จากนั้นลองปิดดูอีกที เห็นไหม ปรากฏหน้าบานขึ้นมาละ เมื่อกี้หน้าบานมันน่าจะเป็นกระจก นะครับ เราก็จะได้ตู้ที่เป็นหน้าบานสีดำ ผมเปลี่ยนหน้าบานเป็นกระจกดีกว่า มีป่ะมันเนี่ย ไม่มี ตรงหน้าบานสีให้มันกลืนๆกันหน่อยแล้วกัน เห็นไหมครับ ก็เราก็จะได้หน้าบานขึ้นมาละ ก็จะมีแบบก็จะเห็นแล้วมันเปิดได้นะ ก็ดูว่าบานนี้เปิดได้ไหมอย่างเงี้ย เราสามารถเลือกไมโครเวฟได้ถ้าเขามีให้เลือกนะ อันนี้ไม่มีแน่เลย แต่เราก็สามารถ เลือกเปิดตู้ด้านล่างได้เหมือนกัน เห็นไหมครับ อันนี้ด้านล่างก็เปิดได้ เดี๋ยวผมหมุนตะแคงให้ดู ตรงนี้ก็ต้องเปิดให้ดูปึ๊บ นี่ประมาณนี้นะครับ เราก็จะได้แบบที่เราต้องการละ ขึ้น โอเค ทีนี้ข้อดีคือมันสามารถสั่งพิมพ์ได้เดี๋ยวผมสั่งพิมพ์ให้ดูผมจะพิมพ์แบบนี้เพื่อไปคุย กับช่างแต่ไม่ได้ซื้ออีเกียนะแต่แค่จะพิมพ์แบบตู้เฉยๆนะครับแล้วก็เลือกเป็นพิมพ์แบบทุกห้องทุกมุมนะครับ เขาก็จะระบุราคาระบุสเปคของที่เราต้องการมาให้ แต่ว่าอาจจะมีระยะเวลาโหลดนิดนึงก่อนที่จะสั่งพิมพ์เสร็จ นะครับอันนี้มันก็จะบอกมาแล้วว่าชื่อโปรเจกต์อะไรมีขนาดเท่าไหร่นะครับ ลักษณะเป็นยังไงนะครับ มีราคามาให้ด้วย ราคารวมน่าจะอยู่ประมาณนี้ข้อดีคือตรงนี้เห็นไหมครับมันมีแผนวิวมาให้ เนี่ยมันจะทำให้เราไปคุยกับช่าง ที่เราต้องการคุยเรื่องพวก built-in หรือว่าต้องการคุยกับช่าง SB Index แล้วแต่เลยนะ ว่าแบบเราอยากจะได้ในลักษณะนี้นะครับ เขาเวลาเราไปคุยกับเขาเนี่ยเขาจะถามว่าแผนห้องมันเป็นยังไง ถ้าเราไม่รู้เมื่อก่อนเราก็ต้องถ่ายรูปให้เขาดูใช่ไหมแล้วก็กะเอาคือเขาก็จะออกแบบให้เรายากมันก็จะมี จุดที่อาจจะผิดพลาดได้ง่ายนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้ เดี๋ยวก็เลื่อนดูมีหมดเลยมีแผนอยู่ด้านซ้ายด้านขวาโครงสร้าง มองมานู่นนี่นั่นนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บพิมพ์ไป แล้วก็มันเป็นในส่วนของ IKEA ก็คือในส่วนที่มันเป็นสินค้าเป็นชิ้นก็จะมีรหัสสินค้ามี description สินค้ามีราคา รวมทุกอย่างมาให้นะครับ เขาก็บอกว่าควรสั่งพิมพ์ในแนวนอนนะครับ เราก็กดพิมพ์แล้วก็ layout เราก็เลือกเป็น portrait เลือกเป็น landscape คือผิด เลือก landscape ครับมันก็จะเป็นแนวนอน อันเนี้ยเราก็จะได้แบบไปคุยกับช่างละกดพิมพ์ปุ๊บแล้วได้ PDF ไปคุยกับช่างเลือกครัว IKEA save ปุ๊บ พรุ่งนี้ผมก็ไปคุยกับช่างได้เลยว่าเนี่ยห้องครัวผมเป็นลักษณะประมาณนี้ ออกแบบให้หน่อยแล้วก็ มันก็จะง่ายขึ้นสำหรับทั้งเราและทางช่างครับขอบคุณ IKEA ประเทศไทยมากที่มีซอฟต์แวร์ as a Service ใช้ผ่านเว็บไซต์ Kitchenplanner ดีๆแบบนี้นะครับแต่เดี๋ยวผมไปซื้ออย่างอื่นจาก IKEA นะไม่ใช่ว่าจะไม่ซื้อนะอันนี้แค่ห้องครัวมันต้อง built in เฉยๆประมาณนี้ครับถ้า ถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม channel ได้เดี๋ยวเรื่องคลิปทำบ้านเนี่ยเดี๋ยวจะลงเรื่อยๆสามารถทำได้เป็น10คลิปเลยเพราะบ้านผมเพิ่งซื้อนะครับเดี๋ยวคุยกันต่อครับ